มาเข้าเกมดูหน่อย วันนี้มีของอะไรสุ่มไหมวะ เฮ้ย ชุดเที่ยอะไรวะเนี่ย เที่ยโคตรเท่อะ ไหนไปดูดิ ชุดอะไรวะ เที่ยชุดหงอคงอะไรเนี่ย เฮ้ยเสื้อก็เท่นะ ใส่แยกอะโคตรเท่เลยอะ เที่ยโคตรเท่อะกางเกงกับรองเท้ามันเฉยๆว่ะ นี่หมวกก็อย่างเท่อะ เหมือนชุดนี้อะที่มาให้แลกเป็นคริสตัลแต่ก่อนอะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูอะ ลืมชื่อมันอะมันโคตรเหมือนเลย นี่มีชุดผู้หญิงด้วย เฉยๆอะแต่เสื้อมันก็สวยนะ ว่าไป สวยอยู่นะ มามาเอาสองชุดเลย ราคาถ้าเหมาตู้ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพชรนะ เป็นเงินก็ประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย บาทแหละ มาสุ่มเลยดีกว่า มาครั้งแรกไม่ออกอยู่แล้ว ล็อกอันท้ายๆแหละ ต้องเหมาตู้แหละดูทรง คอยดูนะ เฮ้ย ได้อ่ะ ได้ ได้ skin ปืน กล่อง skin ปืนอะไรไม่รู้ <laughs> ไม่ได้ชุดนะ มาได้โดนเรียก airdrop อะไรเนี่ย และ map มันก็ drop ให้นะ อะไรวะ ได้ปืนอีกแล้ว skin ปืนอีกแล้ว ไม่เป็นไรนะ สุ่มใหม่ มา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  เฮ้ย ได้โทเค็นสากล เก็บแลกของได้ ได้มาแค่สามอันเองนี่นะ แลกอะไรได้บ้างเนี่ย โอ้ เฮ้ย ชุดผู้หญิงออกแล้ว เฮ้ย มาแล้วอ่ะ ต่อไปชุดผู้ชายนะ ต้องไม่เหมานะ เปลืองเพชร แป๊บนึงสุ่มชุดอยู่ยังไม่เล่น โอ้โห กล่องปืนอีกอะ มารอบนี้แหละ โอ้โห เหมาจนได้อะ สุดยอดไปเลย เหมาตู้ เฮ้ ได้มาละ มาเดี๋ยวลองใส่แยกดู เฮ้ย ถ้าเปิดตัวอะไรเนี่ย นี่ผมก็อยากได้นะชุดน่ะ เดี๋ยวรอมันมาเดี๋ยวสุ่มให้ดูเลย ไหนลองใส่แยกดูนี่หมวกหงอคงนักขี่เมคา นี่ใส่กับพวกผ้าปิดปากก็เท่นะ เนี่ย ผ้าปิดปากลาวา เนี่ยเท่อยู่นะ ไอ้ ได้อยู่ แต่ผมว่าใส่แค่เสื้อเท่ ถ้าแบบเปลี่ยนเป็นแบบหัวขาวอะไรพวกเนี้ย นี่ เป็นหัวขาว แล้วแบบกางเกงอะไรก็ได้ กางเกงปีกนก เกงนักเก็ตอะไรก็ได้ เนี่ยผมว่าเท่เลยนะเสื้อมันอะ เสื้ออย่างเท่เลย เนี่ยแล้วใส่แบบตีนเปล่าเนี่ยแบบเนี้ยเฟี้ยวเลย มาเดี๋ยวลองดูชุดเต็มๆในเกมดีกว่า ไหนชุดวะ อ่า นี่ มาแต่ลองเข้าโซนไปแอคชุดกันดีกว่า มาแล้วนี่ยังไง ใครเปิดไมค์อะไรเนี่ย ว่าทำไมมีกระเป๋ากระต่ายอ่ะ ไม่ได้ถอดเลยเสื้อสวยอยู่นะ นี่ไง ใครมายืนอะไรตรงนี้น่ะ ไหนมาเต้นหน่อยมาเต้นหน่อย เสื้ออย่างสวยอ่ะ เฮ้ยใครเต้นอยู่นะ
ใครอะ
<laughs> เต้นด้วยคนได้ไหม
สวัสดีพี่ตัวแดง
ฮะอะไรนะพี่พี่อะไรนะ
ดีพี่ sorry นะที่ต้องทำเสียงแบบเหมือน
ทำเสียงไงอะแอบแม่พูดงี้หรอ
ไอ้นี่ ขำอะไรตลกเหรอ
เอาแค่กดท่าขำก็ผิดอีก
ไม่ตลกนะ
เปิดไมค์ไม่ได้อัดคลิปอยู่
ไม่ตลก
ไปละออกละเปิดไมค์ไม่ได้อัดคลิปอยู่อะเปิดไมค์ไม่ได้ มาไหนลองแบบแต่งแบบใส่หัวขาวสไตล์ของเราดีกว่า กางเกงลักเก็ตก็ได้นี่สวย อ้อตีนเปล่า นี่ชุดแรงแกนเขาใส่กันนะ <laughs> แค่ละ ไหนลองหัวอื่นดิหัวขาว ก็หัวแมงสาบ หัวแมงสาบมันยังไงไม่รู้อะนี่หัวดำมาทีละหัวขาวดำเออ เอาห้องมือโดนอะไรอีกอะ อ๋อไอกิจกรรมปักธงใหม่ อยากได้อยู่นะแต่แบบมีแต่คนรวยๆอ่ะดูดิ เมื่อวานก็อะไรอ่ะสี่หมื่นกับเพชรมั้งท็อปร้อยอ่ะโอ้โห นี่ก็รวยกันเกิน โอเคครับผมจะไปนอนละมานั่งพูดอะไรคนเดียวตอนตีสองเท่าไหร่นะ <laughs> ตีสองแล้วไม่ได้นอนเลยยังไงก็กดไลค์กดติดตามให้ช่องน้องใหม่ของผมด้วยนะ ไปแหละฝันดีนะครับ